ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพีทกับช่อง TP tato นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ จาก Master Peach นะครับ เพราะว่า Master Peach มันหายากไปนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น TP tato นะครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน อ่า วันนี้อัพ patch ใหม่นะครับ เป็นตัวใหม่เข้ามาชื่อกินนารานะครับ หรือว่ากินาระ กินาระใช่ไหมอ่า แล้วก็มีอีเวนต์ของเธอด้วยนี่ เปลี่ยน เปลี่ยนเพลงเป็น พี่ชอบเพลงนี้นะ เพลงของ คิโยฮิเมะ เอส พี เพราะมาก อ่ะ มาทำ quest แล้วก็ อ่า รับ รับของแรกของตามนี้ได้เลยนะครับ มี อ่า ตัวเปิดสุ่ม SSR เอส พี ด้วยนะ แล้วก็มี skin ตัว กินา กินาราด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็มีร้านค้านะครับ ร้านค้าศาลเจ้า อ่า มาให้แลกกันนะครับ อ่า ซื้อกันได้ แล้วก็ โอเค เข้ามาใน rate นะครับ rate ก็ตามเดิมนะครับ อ่า rate คูณ สองจุดห้า สำหรับ SSR กับ เอส พี สามตัวนะครับ ส่วนตัวใหม่ก็ตอนเริ่มแรกก็ สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆ ตามนี้
厳島の言い伝え、聞いたことある？
ตามนี้เลยครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง อ่ะ เราจะไปเริ่มเปิดกันเลยนะครับ ตอนนี้พิษมี สี่สิบสี่ ยันนะ เดี๋ยวจะลองเปิดไปดูก่อน วัดดวงก่อน โอเค เริ่ม อะไรหรอ อ๋อ เปิดแบบใหม่หรอ ต้องทำไงอะทำไงอะ แล้ว แล้วมันจะได้อะไรอะ คนละสีกันอะ
オイラがいないとダメなんだろ。
拙者の体より強靭なものは
兄さん、
เรามาดูกันนะครับว่า
ない。
うるさいやつがまた来たよ。
กินนาราเขาจะมาหาพีทไหมรอบนี้
お兄ちゃん、どこにいるの？うん。勝利の兆しが見えてきました。
โอเมกิ
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。
お兄ちゃん、
โอนิจัง
どこにいるの？
もっと遊びたいな。
ฮันเนี่ย อ่ะ ไม่มีตัวแล้วโผล่มานะครับ รอบสองมา ทำไมมาสว่างกว่าอันอื่นอ่ะอันเนี้ย อ่ะลองดู มันมีความหมายอะไรปะเนี่ย
尻尾で打っちゃうよ。痛いかも。お兄ちゃん、どこにいるの？カエルゴック出撃。あ、止まって止まって。
さあ虫たちよ、餌の時間
夢のうまそうな匂いがする。
ああ、新鮮な血。
今日もまたさまよえる魂
であなたの
เอส อาร์ มาเต็มเลย
僕の
SSR กับ เอส พี ไม่โผล่เลย มันต้องไม่ใช่เม็ดดาวแน่เลยเนี่ย มันต้องเป็นเม็ดเกลือแน่ๆเลย <laughs> ใช่ไหม มันต้องเป็นเม็ดเกลือแน่ๆเลย เอางี้กันชอบสีเขียวอะ สีเขียวไปหน่อย สีเขียวหมดว่ะ
私にはここのつの命があるんだにゃ。
何かがおかしい。
それ以上私に近づかないで。
โอ้ อาล้วน
よろしくな。
わしの逆つぼより硬いものなど
จะดีเหรอ
私に近づかないで。
จะดีจะดีเหรอ เออ เออ เกลือล้วนจริงๆด้วย เหลือสิบห้า สิบห้ายันนะครับ เอากระจุกใกล้ๆแล้วกัน ไม่ใกล้ละ ไม่คิดว่าจะมีตัวอะไรมาบ้างเหรอ
おいらがいないとダメなんだろ。
มาให้กรีดเล่นๆก็ได้มา
それ以上私に近づかないで。
憎き裏切り者。ここにいたか。
拙者の体より強靭なものはないでござる。
紙すきの邪魔しないでよ。
ฮะ
さあ虫たちよ、
ว้าว
餌の時間じゃ。
เอาไงดี งั้นรอแป๊บ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาโอเค กลับมาแล้วนะครับ ไปหายันเพิ่มได้อีกแปดใบนะครับ เสี่ยวอะ <laughs> เสี่ยวเกลือ
それ以上私に近づかないで。
拙者の体より強靭
僕はここにいますよ。
ないでござる。
それ以上私に近づかないで。
銭や銭や。
やっと一息つけますわ。
เฮ้ย ตัวอะไร คุณไก่เขียว มีแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เอา
これが君の世界なの？
ไม่เอาแล้ว ไม่อยากได้แล้ว
尻尾で打っちゃうよ。痛いかも。
と、まったく。
一つ
すぐ落ちちまう。
อืม โอเค เปิดครบ อ่า ห้าสิบใบนะครับ ก็จะเพิ่มเป็นเรท ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Kinnara นะครับ แล้วก็ได้ ได้ยันมาอีกห้าใบ อ่ะ เหลืออีกแปดใบ มา อืม
さあ虫たちよ、餌の時間じゃ。
わしは福の神じゃ。
ทำไมเขาได้กันเยอะจังอะเห็นขึ้น
大事にせんと災いを招くぞい。
เอส อาร์ เอส อาร์
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。
正義は必ず勝つ。
ใครเกลือเป็นเพื่อนมั่งคอมเมนต์บอกได้นะครับ หรือใครได้กินอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ
母上、一体どこへ行ったのですか？
わあ、
นะ
新鮮な血。
แวมไพร์
眉から出た私を見て、綺麗だと思う。
ใบสุดท้าย
さあ、運試しといかがか？
ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค หมดไปห้าสิบแปดใบ ห้าสิบแปดยันนะครับ ห้าสิบแปดยันได้อุ่นไก่เคียวมาตัวเดียว โอเค เรายังไม่ท้อแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยไปทำ quest นะ แล้วก็รอสุ่มการันตี เอส อาร์ เอ้ย S S R S P อะไรกันนะครับ ดูดิว่าจะได้เปล่า โอเคยังไงก็คลิปนี้ก็ไม่ได้กินนาราตามตามเดิมนะครับ ไม่ได้ตามเรทเหมือนเดิมเหมือนเคยเลย โอเค ยังไง ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องพีทให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วยกดแชร์ให้ด้วย ยังไงขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกัน โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย